ได้เลยเดี๋ยวผมเขียนสคริปต์ภาษาไทยสำหรับวิดีโอ YouTube เกี่ยวกับ สองพันยี่สิบห้า Honda CB สามร้อยห้าสิบ ความยาวประมาณ แปดร้อย คำพร้อมราคาและมีintro ช่อง Auto Paradise ให้ด้วย ขีดขีดขีด สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Auto Paradise แหล่งรวมข้อมูลและข่าวสารเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์จากทั่วทุกมุมโลก วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับอีกหนึ่งตำนานที่กลับมาพร้อมความคลาสสิกและเทคโนโลยีสมัยใหม่ กับ สองพันยี่สิบห้า Honda CB สามร้อยห้าสิบ รุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังสร้างกระแสในวงการสองล้อทั่วโลก Honda CB สามร้อยห้าสิบ เป็นรถแนว naked คลาสสิกที่ได้รับแรงบันดาลใจจากยุค เจ็ดสิบ แต่ครั้งนี้ Honda ได้ยกระดับด้วยเทคโนโลยีใหม่และสมรรถนะที่ตอบโจทย์ทั้งคนที่ชื่นชอบการขี่ในเมืองและการออกทริปไกลๆรูปลักษณ์ภายนอกยังคงความดั้งเดิมไว้ได้อย่างลงตัว มีไฟหน้าทรงกลมแบบเลดพร้อมไฟ ดี อาร์ แอล ที่ให้ความรู้สึกวินเทจผสมความโมเดิร์น ถังน้ำมันทรงหยดน้ำขนาดใหญ่เพิ่มความดุดัน ตัวเฟรมแข็งแรงและมีงานประกอบที่ประณีตสไตล์ Honda เครื่องยนต์ของ สองพันยี่สิบห้า Honda CB สามร้อยห้าสิบ เป็นแบบสูบเดี่ยว สามร้อยสี่สิบแปด ซีซี สี่ จังหวะระบายความร้อนด้วยอากาศจูนมาให้เน้นแรงบิดรอบต้นเพื่อการขี่ที่นุ่มนวลและตอบสนองได้ดีในทุกความเร็ว แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด แรงม้าที่รอบต่ำทำให้สามารถเร่งออกตัวได้อย่างมั่นใจ โดยเฉพาะการขี่ในเมืองที่ต้องหยุดและออกตัวบ่อย ระบบเกียร์ ห้า สปีดจับคู่กับ Clutch Assist and Slipper ช่วยให้เปลี่ยนเกียร์ได้ลื่น และป้องกันล้อล็อกเวลา change เกียร์ลงอย่างรวดเร็ว ช่วงล่างด้านหน้าเป็นโช้ค telescopic และด้านหลังเป็นโช้คคู่ที่ปรับความแข็งอ่อนได้ ทำให้การขี่ในทุกสภาพถนนมีความนุ่มนวลและมั่นคง ล้อซี่ลวดขนาด สิบเก้า นิ้วด้านหน้าและ สิบแปด นิ้วด้านหลังหุ้มด้วยยางที่ให้การยึดเกาะดีในทุกสภาพถนน ระบบเบรกเป็นดิสเบรกทั้งหน้าและหลัง พร้อม เอ บี เอส แบบ Dual Channel เพื่อความปลอดภัยสูงสุด อีกหนึ่งจุดเด่นของ CB สามร้อยห้าสิบ คือเสียงเครื่องยนต์ที่เป็นเอกลักษณ์ เสียงทุ้มและนุ่มที่ได้แรงบันดาลใจจาก ซี บี รุ่นคลาสสิกในอดีตทำให้การขี่มีเสน่ห์และมีคาแรคเตอร์ที่ชัดเจน มาพร้อมระบบ เอช เอส ที ซี Honda Selectable Torque Control ช่วยป้องกันล้อหมุนฟรีในสภาพถนนลื่น ในส่วนของแผงหน้าปัดเป็นแบบอนาล็อกผสมดิจิทัล แสดงข้อมูลครบครันทั้งความเร็ว รอบเครื่องเกียร์ที่ใช้อยู่ระยะทางและยังมีระบบเชื่อมต่อบลูทูธกับสมาร์ทโฟนผ่านแอป Honda Smartphone Voice Control System ทำให้สามารถรับสายหรือฟังเพลงได้โดยไม่ต้องละมือจากแฮนด์ ด้านการออกแบบสีสัน Honda จัดให้หลากหลายทั้งสีคลาสสิกแบบทูโทนและสีโมโนโทนที่ดูเรียบหรูงานทำสีและรายละเอียดต่างๆ จัดว่าประณีตมากตามมาตรฐานของ Honda ราคาของ สองพันยี่สิบห้า Honda CB สามร้อยห้าสิบ ในตลาดเอเชียคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทขึ้นอยู่กับประเทศและสเปคที่จำหน่าย ซึ่งถือว่าคุ้มค่าสำหรับคนที่มองหารถสไตล์คลาสสิกที่ขี่สนุกและมีเทคโนโลยีครบครัน สรุปแล้ว สองพันยี่สิบห้า Honda CB สามร้อยห้าสิบ เป็นมอเตอร์ไซค์ที่ผสมผสานความคลาสสิกกับความทันสมัยได้อย่างลงตัว เหมาะทั้งมือใหม่ที่อยากเริ่มต้นกับรถคลาสสิกขนาดกลาง และมือเก่าที่อยากได้รถขี่สบายไว้ใช้งานทุกวัน เพื่อนๆคิดอย่างไรกับ Honda CB สามร้อยห้าสิบ รุ่นใหม่นี้ลองคอมเมนต์บอกกันได้เลย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Auto Paradise เพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถใหม่ๆแล้วพบกันในคลิปหน้าขอบคุณครับ ถ้าต้องการผมสามารถทำเวอร์ชันนี้ให้เป็นภาษาที่ขายได้แบบสไตล์โฆษณามากขึ้น เพื่อดึงดูดคนกดดูวิดีโอได้ดีกว่าเดิมได้เลย